มันไปวางระเบิด
Ten seconds left.
เออเฮ้ย
เอ้ ย
ได้
Spike planted.
เฮีย
น่าอายมาก
เฮีย อุ้ย
เออ
เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่โดนอ่ะ
เออ
เฮีย
เออ อืม
อุ๊ย
เฮีย โอ้ยยิงบอดไก่ให้หน่อยสิ
กูไม่รู้โอ้
จะเข้าเลยป่ะ
มันมีคนเบียดไหลกูตลอดเลย
มือเขา บังอีกโอ้ยพี่เขาเข้าไปแล้วจ้า
เนี่ยเนี่ยมีใครไหม
มึงก็รู้ว่าอยู่ข้างฝา
โอ้ยไม่ตายคิวอ่ะ
ไปเลยเข้าเลยเข้าเลยวางเลยวางเลยแพลนแพลนแพลน
ไปให้มันยิงกูจนตาย
เก็บระเบิดก่อน
วางสิ
I have retrieved the spike.
เป็นได้ ฉันเอ้าใครปิดอ่ะ
อยู่ที่เราชอบ
แล้วมัน
กำลังเล็งเลย ชัดดาวแบ็คพิงอะ อุ้ย
ทางสะดวก
แม่แกมาในจอ
You're looking for me, you're looking for
เอ เออืมเอ
อุ้ย
เออืม
A T T
ขอขอปืนเลยขอปืน
อืม
T R
เลย
เก่งมากพี่อุ้ยไอ้เหี้ยบังกูทำไมอ่ะ
โอ้โห
That's what I want. A T T E A T
ปืน ไม่มีปืนเลยเฮีย
You're looking for the attention.
เสียงเจี๊ยวไปหมดเลยช่วงนี้ตลาดนัด ตลาดนัดเย่ drop
ไปทำอะไรอ่ะ
drop
แม่แกมา
นี่ไงสลิงดี
เนอะ
หึ
นี่ไงเต็มเลย
เฮ้ยสลิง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 
โอ้ยพี่ยิงมาเลยพี่ยิงฟรียิงฟรี
สลิงกันอ่ะนั่นน่ะ
อีเจ็ตมาข้างหลัง
โอ้ยโดนลุมสังหาร
ไปไปไป
ไปเก็ตชูอีกรอบนึงเฮ้ยวิ่งโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
มาแล้วพี่วิ่ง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 พี่จะไปสนใจ
โอ๊ย
โดนสนโนแคร์พี่
ฉันโดนยิงเปีย
วิ่งคนเดียวเลย
ปิดน้ำแข็งไปเลยปิดน้ำแข็งเออปิดน้ำแข็งไม่ไปเลยพี่เกตปิดเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
วิ่งคนเดียวเลย
ไปก่อนแล้วพี่
ข้างหลังมาปิดข้างหลังมาเฮ้ยมันขึ้นข้างบนมามันขึ้นท่อมา
ไอ้เชี่ยมาแล้วมันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
วางยัง
ตาน
หันหัน
โอ้ย
ตานตาน
ไปข้างหลังพี่เกต
มันโดนหัวมันโดนหัว
ตานโลกใหญ่
มันจะได้กู้ตรงนี้ไม่ได้
โอ้ยกดปุ่มปุ่มหมดเลยปุ่ม
เฮ้ยเอาตรงนั้น
เอา
กดปุ่มผุด
โอ้ยสกายมันเจ็บ
มันโลหมดมันโลหมด
กดปุ่มผุดคืออะไรอ่ะ
จุดละ
กองกู้กอง
ของจริง
อ่ะอ่ะ
แล้ว
ข้างบน
อ่ะ
ตึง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 
ไปเอไปเอนะ เดี๋ยวจะไปกลางม่านตรงมิด
ตึงตึง
ให้มันหน้าแตก
คุยกับใคร
ตึง
แกมิดให้ก็ได้อะ
<laughs> พวกมึงอ่ะ
ตึงตึงตึง
เหี้ยจริงเลยแชมเบอร์
ทอง มีนะมี เลิศเลิศพี่เลิศ
โอ้ยข้างบน
โอ้ยโหต่อยอด โอ้ดิน
ยิงอะไรเอ่ยเจ๊
<laughs>
ไอ้
<laughs>
อีเหี้ย
ดูเชื่อ เชื่อก่อนชิม
ก่อนจะว่าไป
ก่อนจะว่าใคร
ไอ้ทั้งหมด Oh baby don't worry don't worry
โอ้ย อีเจจะตายเป็นรายแรก
Don't worry
ก็พู ดมา
ดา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 
เชีย
Baby don't worry
จะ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 ตัว
จะได้
วิ่ง วิ่งหน้าดำมาเป็นผีแล้ว
พี่มาอยู่ ประจำตำแหน่งเลย
รับทราบ
โดนปิดนะ พี่จะโดนปิดนะ ขอสปีดบูท เลิศเลิศเลิศขวามีขวามี งานนี้มีเงิบ
ไอ้วิ่งตัดหน้าพี่ไปแล้ว ว้าย
มีคนเข้าไปในท่อแล้ว เยอะสุด
ช็อตฟิล เตีย ตายอ่ะ
มีคนตอแหลข้างบนเจ็บมาก
ๆโอ้ยแล้วกูไม่ได้หีอะไรเลย
ไม่ได้ฮี่นะ จะไปตก
อ้าวหลังเข้าพี่
아군이 한 명 남았습니다.
เอา
Cause I don't wanna be alone ว่า
ไม่ใช่แล้ว
กูแฮป อยากได้สกิปออฟอะมีปะ
ไม่มีครับ
โอ้ย
พี่มาแล้ว
สไปตกนี่สไปตกนี่
แต่มันอยู่นี่กันเต็มเลย
ไอ้เหี้ยแชมเบอร์นะ
เมืองกูยิงเข้าหัวไว้สัตว์ มึงกูยิงเข้าหัวแบบปุ้งอ่ะ
มันอยู่บ้านอยู่บ้านพี่เกต
แบบปุ้งแบบปุ้งอ่ะ
ที่แต่ว่า
아군이 한 명 남았습 니다.
อยู่ใน
เอาดิเออปล่อยมัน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 ไปปล่อยมันไป Cause I know จะระบอย ไอเฮีย ไอเฮีย
เออเห็น
ต้องถ่ายเก็บไว้หน่อยนะนานๆที
เห็นแล้ว เข้าหัวเหรอ
เลิศ
เนื้อถ่ายรูป
ถ่ายกันนะนะ
พี่พี่พี่แฟนทอมหน่อยดิ
ก็เรียกว่าอัดคลิป
ปืนอะ
มาฮิวกูดี
ต้องไอ้นี่ต้อง ขอให้มันซื้อให้แล้วก็โยนให้มัน
สไปตกสไปตก
ไอ้ดีออนโลสัตว์อะ
ไอเฮียกูเก็บสาม
เราจะพี่ไปฟัง
กูเก็บสามเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ผมเพิ่งกลับมาเล่นพี่เพิ่งโดน
เห็นแล้ว
ดูดิไอเฮีย
หลังจากโดนไปเป็นปีเลยพี่
นี่รำคาญ
นี่เขาอยู่หัวตารางวะ เอ็ม วี พี เว้ย
ปีไก่นุ่นเป่า ไม่ไม่
มีตรงนี้
ไม่จริงไม่เป็นความจริงเลย
ฉันรู้วิธียิงละ
<laughs>
มามานี่มานี่เดี๋ยวดูกูนะ
มันอยู่นี่อยู่นี่ เอ้ามันชุบเหรอเพราะว่าพวกยิง
เจอกูแดก
เฮ้ย
กันตาย
กับ
ตกใจหมด
ยะ
กูเข้าไปสัตว์
เลยนะ
ใครพูดอะไรเบา
เพิ่มเพื่อนมาดิ
ๆอย่า
พี่จะรู้ไหมทำไมผมโดนถึงโดนแบน
ล้อเล่น
ล้อเล่น
bye bye
นี่ไงพี่ไหนที่คนโดนแบน
จะไปถามมัน
bye bye
มา
พูดเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่องอิซ่าหน้าหีอันนี้ไลฟ์อยู่ปะ
อืม มันก็รู้หมดแหละปะ
นะ
Request
ฮะเจ็ดกระเด็กกระเด็ก
Request bro. Bro. If you can. Thank you. Thank you.
มัว
Thank you.
Wait, push it, push it, push
มาเอค่ะนี่ไงจุดจบอีดา
I'm gonna check.
ว้าย เลิศมากพี่เลิศเลิศเลิศ
โอ้โห ลุมกูนี่อีอีอี B A ละ
เอเอ
Okay, okay, okay.
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยพี่ฉันโดนสตัน
ฉันไม่มีปืนเลยแต่หนึ่งมานี่มานี่มานี่ มาอยู่ตรงนู้นไป
สรุปโอ้ย
ฉัน
เลน่าโลเฮีย
เฮ้ยเฮียกูมีไฟก่อนสิ
คือความ เกิน
จะมาสมองปิดรูหลอน
Fuck my off.
โอ้ยย่างย่อเยี่ยใหญ่อะ
ยังอยู่
เอ้ากูลืมซื้อสโมกเหรอ
อ๋อรูหลอนอีดอกติก
อุ้ย
Flank again.
กูอยู่ตรงนู้น
อ้าวพี่ฉันอุตส่าห์ปิด
เฮ้ย I need healing
พี่พี่
now
ปีอย่ามาเดิน
Jet up.
เอ้าข้างหลังเหรอ
จับใครคะนะใช่คือกูจะฮิวพี่ใช่ป่ะอีปีมาเดินระบา
Oh, the wallbang.
ฉันยิงได้ไงเนี่ย
ดูนะให้ที
นี่ไงโอ้โห
Reyna out, Jet unknown.
มึงดูอาร์ตให้ทีเดี๋ยวกูดูนี่เอง
เฮ้ยมาแล้วโดนมาแล้ว
ไหนเลน่าอาร์ตหรอ
Last hit, last Reyna.
ตรงไหนคือตรงนั้นอะที่มันบอกอะ
ตรงที่มึงมองอะตรงที่น้ำแข็งปิดอะนี่ดอกทอง
เนี่ยเหรอ
<laughs> ใครมันเฟกดีวะไอ้สัส
อีกแล้วแปดสิบสี่ไวเปอร์
พอลอละมุน
พระเจ้าพระคุณรุนฉีแตก
เอาปืนตบหน้า
มีคนจะมาเอาชีวิตกูข้างบนนี้แล้วมันมาย่อใส่กูแล้วตรงศพกูอะเข้าไปยิงได้เลยเต็มเลยอะในกระลาดอะห้าตัวเลย
เออ เปรตวัดสุทัศน์ เป็นไหนวะอี
อะไรวะแม่
หาไม่เจอ
วิ่งเลยไหม
적군이 한 명 남았습니다.
มันอยู่นี่ดิ
โอ้ยไฟตัวเองดอกทอง
อุ๊ย หมดเลยแค่กระสุน
กูยืนรอตรงนี้กูไม่กู้ละ ชีวิตกูมีค่ามากพอที่จะไปกู้ระเบิดเตาแหลมมัน
한 명 남았.
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
มีเจ็ดเจ็ดเจ็ดขอร้องอ่ะเจ็ดเจ็บ
กูก็เจ็บเหมือนกัน
เจ็บเจ็บกูก็เจ็บ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแฟงแฟง แฟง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 
ติดพักติดพักติดพัก
นั่นนั่นแหละกูวางระเบิดอยู่
กูตกใจ
โดนไล่ไปแล้วล่ะสิสัตว์จนกว่ามึงจะตกใจ
ไม่เป็นหรอกไม่หรอกที่ที่สโมกปิดบังบังกันซีนเฮียปิกเลย
โอ้ยจะอ้วกอ่ะดักเยอะ
บ่นไม่เลิกเลย
อ้วก
ใครบังคับให้มึงกินไอสัตว์
내 동료를 죽이게 두진 않겠어.
เฮียนี่ไปชุบที่ไหนเนี่ย
โอ้ยหนึ่งสองเก้า
ข้างในฝั่งโน้นเลย ฝั่งในซ้ายหมดเลยกดร้
เอาเลยพี่
เออ
ติดให้พี่กูสิ
แล้วมึงไม่ติดกัน
ใช้งาน
กูไม่ผิด
แบบห่วงโซ่อะแบบบริษัทอะ ใช้ลูกน้องต่อไปเรื่อยๆอะ
ปีมึงมึงนำเข้าซีไปเลย
อ่ะมัวแต่มองรถ
วิ่งเร็วมาก
โอ้ โอ้มีเสือปะจาระ เฮ้ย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 
นี่ไง fuck you ได้แต่จูบแค่นี้ก็ฟินแล้วเนาะ แสบมาก
เฮ้ยตกใจโซไว้สับ พังเละ
Kitchen อะไร Kitchen Standard เออ
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
สกายเจ็บสกายเจ็บ
โอ้ยน้ำ
กูละพี่
เออ
เออ
เลิศไม่ไหวเลิศไม่ไหว เลิศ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 
ตายแน่เลยพี่ระวัง
นี่ไง
ฉันเช็ค ฮะ วางพี่ สโมกลีเดอร์ล่ะ
โอ้ย
เก็บระวังนะ
โอ้ยโอ้ยปาด
อ้าย พี่
มาแล้ว
ยัง รับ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 
อุ้ยฉันรอด
รอดได้ไง
เฮ้ยตกใจหมด โอ้ยตกใจหมดอีเป็ด
ไอ้ไอ้ติดใครอ่ะ
적군이 한 명 남았습니다.
พี่เลื่อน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 
지점에 떨어졌습니다.
ระวังหลังเข้านะอีที่นี่ชอบตอแหล
นั่นไงมาแล้ว
นี่จริงมีอยู่จริงมีอยู่จริงเลย
มันอยู่ฝั่งนะ
จัดไปเลยพี่
อ่ะ
มาเขา
อ่ะ ยังปิดประตูยังไงยังไม่ปิดที่อะไรเลยวันวัน
โอ้
ของแกอยู่ระเบิด
อ้าวลืมไปเลย
ระเบิดอยู่กับแก
ของแกอยู่ระเบิด
적군이 한 명
อ๋อตายฝากที่เหลือด้วย ไว้มาเร็ว
โอ้ย กู
เก่งมาก
공격팀 승리.
ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
มีตัวตอบแบบ อะไรอะอะไร singing and nice พี่เกณอยากเล่นไหม
Thank you.
อะไร
อันจะทีทีทีแฟชั่น
Oh my god, yes, that song is
น่าจะกดวะใครอีกแล้ว
ด่านเฮียนี่รอบที่ห้า อ๋อ ไม่ใช่
ได้ไหม สุ่มสุ่มแน่จริงพี่กดสิ
น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยน้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย
เพลงของโจอี้ ดีนะไหวตัวทัน
เพลงของโจอี้ฉันจึงเป่าคาถาจะไม่เจอลงแล้ว
ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป
ไม่ ต่อแลอีกแล้ว
เอาไม่
ก็ช่วยอยู่ปะ
ไม่แต่โอเมนมันอยู่ข้างหน้าพี่เกดอีกอะ โอ๊ย
หลง
หลง
รัก
รักใคร
ใคร นอกจากฉัน
โอ้ยอะ ขอให้มึงรักกูคนเดียวกันเลยสิ
스파이크가 설치되었습니다.
แจ็คพอต ไม่รู้จะคู่ทำไม ใครต่อใครที่มองเข้ามา
ไม่ใช่แท้มากเอาอีกเอาอีก
You sing so good.
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
Thank you. Your mic is so good too. ต่อ <laughs> กูร้องต่อเหรอ
อืม
Continue.
คนเดียวที่
คิดถึง
ถึง
เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ที่ทำเธอหวั่นไหว ดีหรือยัง
แล้วพี่เกดเราเพลงเราเพลงเร็วๆแบบจะเป็นเวอร์ชันช้า ให้เหมือนพี่เสื้อราตรี
Always you.
เออ เราท่อนนี้อยู่ ตื่นมาเที่ยวเบค
เฮ้ยเฮ้ย
จิกไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เบค ไปทำไมเบคทำแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเออ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เออ so good ไอเบคนี่ไม่ตรงต่อเวลาเลย
รักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ก็ให้เธอรักฉันคน
เราประสานเสียง
มาแล้วจ้า
สัตว์
โอ้ยเสียงดังมาก
มึงดังสุด
ตัวเองไม่ดูเลย
พี่เกด
ไม่ดูตัวเอง
จะดังลั่นหู
จริงๆเอายัง
ตื่น ไม่รู้พอจะมีสักวันที่เป็นของฉันไหมสมมุติว่าวันใด
อาการวุ่นวาย
อุ้ยเฮียเปิดไปที่อยู่ไปแล้วค่ะ เฮียมาก ติงหูเหมือนพักซอจุนบางมุมเหมือนลีมินโฮกำโตเหมือนฮยอนบินรอย
วุฒิพร
ซายัน อามจิ ปากแดงเหมือนจีรายุ
เย็นละ
น้ำลายไหล
มันมีพี่แกมี
B 지점에 떨어졌습니다.
ตรงหน้าทั้งหมดเลยความโลภของคุณ
กูจะมาหยิบปืนหน่อย โกนดัง
อีดอกได้ไงมัวแต่ขอนี้กู
삼십 초 남았습니다.
โอเค เห็นหมดเลย กูมานี่แล้วไง
มันโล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 
เขาเห็นนางฟ้าเด็ดปีก
스파이크 설치.
อยู่เบื้องหลังวงการเพลงลูกทุ่ง เออ
เหี้ย
มาบงมาโบร
스파이크 설치.
อ้าว
아군이 한 명 남았습니다.
เชียเอ้ย
เออขอบคุณพี่มัน ฉันได้
What the fuck อีเหี้ยอะไรอะ อะไรอะ
มันจะดูดไง ไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ลองเข้ามิดไหม ต้องให้พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
สโมกนี้ล่ะ
ปืนกูหายไปไหนล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวปืนหาย
ว้าย ลงไฟ
십 초 남았습니다.
เฮ้ยเนี่ยติดเล่นนะ
재장전 중.
มีสโมกแล้วยิงน้ำแข็งแล้วรัวเลยคราวนี้มาแบบจัดหนักจัดเต็ม นี่ไง
มาจริง พี่เกตตายแล้ว
ไม่เคยไม่เชื่อ เอ้า
อ้าว เอาเอา
เด็กมึงยังไม่
เฮ้ยมึงถือโปเกมอนน่ะ
적군이 한 명 남았습니다.
มึงถือโปเกมอนน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มาเข้าไป
เดี๋ยวก็กิน
스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
내 동료를 죽이게 두진 않겠어.
ไปคิดเช่นแล้ว
กูปิดละ
พี่
ทำไม
เหรอ
ทำไมเวลากูเล่น
알고 있어.
มีแต่จังหวะเหี้ยอะไร
충전이 필요해.
เฮ้ย
스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
มึงกระสุนกิวหมด
적군이 한 명 남았습니다.
ไวเปอร์อยู่ไหน
กูเดินวนอยู่ในสโมก
ปืนจุ๊บ
ประมาณห้านาที
ไม่รู้ว่ามันมีคนอยู่เอง
아군이 한 명 남았습니다.
เห็นอะไรปะอะไรปะ
ปึ้งอ๋อ
อ่ะ
คือเช็คเป็นด้านหลัง
ทำไมทำตูดตรงนั้นได้
เหมือนแกเลย
เปล่า
ล้อเล่น
ทำไมไม่มีคนดูวะแปลกขวาน
아군이 한 명 남았습니다.
ข้างนอกสองตัวเลย
ร้อยสี่สิบพี่แกเข้าไปด่วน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 ขวามือเลิศเลิศเลิศเสร็จจ้องมองคุณอยู่เสร็จอยู่หลังเสา
아군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
เอาขวาใจ
ที่ตรงไหน
อีมาชาเจ็บมากตรงเนี้ย
อุ้ย
โอ้ยสายสี่
스파이크가 중앙에
หนึ่งสองสองไวเปอร์หนึ่งหนึ่งห้าอีมาชา
มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น
มึงแค่มึงยิงอย่างที่กูบอก
ตาลช่วยกูด้วยสิ
เป็นนึงกูมา
เห็นไหมมึงเห็นช่วยพี่เกตทำได้
적군이 한 명 남았습니다.
แต่ไม่ใช่พี่
ดูนี่นะอุ้ยมิดมิดเขียยกเลิกไงวะ
ตรงนี้ตรงนี้ พี่เกต
อะไรเบ็ดนะคะเบยมันแบดมันแบดมันแฟด
แล้วกูถือธนูยิงมัน
นู่นนู่นนู่น
พี่เกตแทงติเลย
โอ้ยแปดสิบแปดสิบ
มันรอได้
แปดสิบ
กูเกือบเอ็น
ไม่ทันนี่
พี่เข้าเลยพี่
Nice
ทางสะดวก
หลอนหลอนพี่เกตแล้วต้องมาเดินมาเช็คอะตกเลย
적군이 한 명 남았습니다.
พี่เกตมันจะกู้ได้
ไอ้
คนเดิน
มันกูไม่ทัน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 กูไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันมันครึ่งแล้ว
อ้าว
มีปืนไหน
เอา
<laughs>
ชีคอยไฟลันซา
ฮะ
ว้า
ดังมาก
พี่เกด
แม่
ทำอะไรอะ